3 ทุ่ม 32 ก็ออกจากบ้านนะ ออกจากตลาด หลังจากวิ่งช่วง 2 ทุ่ม 57 ไปราชภัฏก็ไปกลับก็ได้ 26 นาที ก็มาถึง 2 ทุ่ม 23 3 ทุ่ม 23 จะวิ่งต่ออีกนะครับเนี่ย วิ่งต่ออยู่สวน เมื่อกี้ก็มาวิ่งแถวนี้ สาธุ สาธุ วิ่งนี่ต่อ จับเวลาต่อ ไปตลาดโต้รุ่ง 2 นาที กลับก็ 3 นาทีมั้ง 3 ทุ่ม 40 หิวข้าวแล้ว วิ่งตรงนี้เสร็จก็พอละ จับเวลาตอนโต้รุ่ง